เห็นแล้วตะลึง เปิดหน้าสดนาตาลีรอดหรือไม่รอดมาดูเลย สวยสง่าราศีจับมากๆสำหรับนาตาลีณัฐินีเจียรวนนท์ภรรยาฟลุกเกริกพลมัสยวานิช แม้ว่าตอนนี้สาวนาตาลีจะลูกหนึ่งแล้ว และอายุ 42 ปีแล้ว บอกเลยค่ะว่าทั้งรูปร่างและหน้าตาเธอนั้นสวยเป๊ะไร้ที่ติ และเราจะเห็นภาพสวยๆของเธอผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดเธอเผยโมเมนต์อบอุ่นผ่านอินสตาแกรม @ลีนาตาลีอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ลูก ระบุข้อความบอกว่า We have been crazy in love with you for 1 year and 11 months หนูถูกรุมรักมา1 ปี 11 เดือนแล้วค่ะ เวลาผ่านไปเร็วจัง เตรียมตัวถูกรุมรักแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ baby ของแม่ love you @บาบีนาตาชา CM @ฟลุก777เครื่องหมายสี่เหลี่ยม my ฮับปิน เครื่องหมายสี่เหลี่ยมบาบีนาตาชา CM เครื่องหมายสี่เหลี่ยม 1Y11M เครื่องหมายสี่เหลี่ยมไทม์ฟลี บอกเลยค่ะว่านอกจากชมความน่ารักและอบอุ่นแล้ว ก็หลุดโฟกัสมองที่ใบหน้าแม่หน้าสดอยู่บ้านชิวๆหน้าเนียนใสเวอร์จนสาวๆหลายคนอิจฉาขอเคล็ดลับดูแลผิวหน้าเลยล่ะค่ะ